สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับวันนี้มากินข้าวนำกันนะครับ เพิ่นได้เพิ่นได้ปลาซิวมาครับผมวันนี้
เอาอยู่มอก็ได้
นะครับ
ออกกำลังกายเนาะ
อ่าปลาซิว ผลมา
บ่กุ้งมาด้านนี่
พ่อไปเอายังมา
กุ้งก็มีนะครับท่านนี่
กำลังเหลือใจ
อ่า
ยังขึ้น
โอ้ได้
พ่อไปเอายังมา
ตั้งอยากช่วยกันครับ
คือได้
แม่อันนี้
ฮะ คือได้แยง
ยังโซนับดี
กระปูออก
แม่ครูว่าว่าโล่งโล่งจักไปไหน
รู้หายเลย
เดี๋ยวจากเนี้ย
มากินน้ำกันนะ
บ่มากินนะ
โอ้ปูเนี่ย
มานะ
ใส่ทางนั้นพี่จังบอก
บ่มากมากก็มากินน้ำบ่
ชั่ว ชั่วเลยชั่วคือกุ้ง สดเลย
คักแล้วเว้ย
มันก็ขมเลย
อีก
ผมนะ
เลี้ยงเลย
รับข้าวจังหน่อยอยู่นะ
โบกใหญ่ๆไป
งานคือหาแล้วงานบ่ทันเลิกอยู่
เมาก่อนงานเฮ็ดงานเลยเนาะ
เกี่ยว
โอ้ยเกี่ยวแล้วว่าซั่น
เกี่ยวกันสิเป็นหยัง
เริ่มเพิ่นมาวัดครับ
ผู้เลือกมาแล้ว
ผู้เลือกมา
เออผู้
ใส่ละคนลง
มาซื้อเอ็มลอยซุ่มนี่แหละเดี๋ยวมาซื้อเอ็มลอยซุ่มนี่แหละ
โอ้
นี่ครับ
สามบาทสี่บาท
จอไปใส่
น้อง
พอก็มี
น้องใด
น้องทั้งลุ่ม
น้องลุม
น้องถึงบนดันน้ำมันเลิกน้องถึง
เฮ็ดจังได๋เอาครับ สอนบ่
ยังสอน
น้องน้องข้างขาไปทางบอก
บ่อยากลงเลยว่าดิ
น้องตัวนั้นเลย
หลายคัก
ก็เป็นน้องไม่นานหรอก
ไปถึงน้ำยังไหล
ลงแต่ไฟลุม
ไปถึงที่น้ำพอเพียงเอิ้น
เดี๋ยวมื้อนี้สิก้อยนะครับ
ง่วง
ก้อยสู้พี่น้องกิน
ก้อยปลา
ชั่วชั่ว
ซั่วบ่
ชั่ว
อ่ะถ้าเบิ่งครับเมนู
ชั่วชั่ว
เมนูมื้อนี้ซั่วเพิ่นว่า
อืม ซั่วปลาลูกคอกนี่ ว้าย
แน่
ไปแล้วใช่ละ
ลงใส่ล่ะ
นี่ ซั่วปลาลูกคอกนี่หานกินบ่
เออ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับมื้อนี้สิเฮ็ดจังได
วาย
ซั่ว
เดี๋ยวผู้วายวายมึง
เนี่ยใส่เอาแจวนะ
จะบอกไม่ใช่
ยังนี่ครับยังนี่ บ่
เจ็ดโลด
ใช่บ่แม่นนะ เสือก็อยู่คุก
อ่ะเลือกซอยกันเลือกซอยกัน
เสือดิวตัวเปล่า บ่เอาเจ็ดซะ
โอ้บักนี่
ได้กินบ่
บ่เคย
เอาลองชิมเบิ่ง ไปแล้ว
เจ้ามาลายบ่
ซอยกันครับซอยกัน ซอยกันเลือก
ได้ลำดังอีกเลย
น้ำตลอด ซอยกิน
ใส่มะกอก กอกต้นวัดคือว่าแซ่บแซ่บ
ใส่ยัง ตำบักหุ่งบ่ <laughs> นะซอยกันครับซอยกัน
นี่นี่ของกับมันของกับมัน
มะกอก
แมน ของกับ
ใส่มะกอกแซ่บๆครับมันนี่อู้นี่คักแล้วนี่ ถ้าได้ปลาต้มนี่ก็โอ้คัก สั่วสั่วปลาซิว สั่วปลาซิว กุ้งได้สันเฮ็ดจังได๋กุ้ง กินกับตำบักหุ่งบ่
อืม
คักมัน อืม พี่น้องดูนะมะกอก กอกรุ่นใหม่ๆ อ่ะถ่ายกินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเกาะสั่ว สั่วปลาซิว เฮ็ดแบบง่ายๆใส่มะกอก มะกอกรุ่นใหม่ๆพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆเลย ซอยกันเลือกอยู่ครับตอนนี้ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับเด้อ ช่องนี้เด้อ ซอยกันเด้อซับบักฮุงนะครับ
อ่าเอาดีๆเด้อ
ซับบักฮุงตำ
มาเด้อกินตำบักหุ่ง
กับข้าวหลายอย่างครับวันนี้
บดบดจะตกอย่าไปตรงนั้น
บักฮุงเด็ดจากต้นใหม่ๆครับ
มาเลย มาแล้วมาแล้ว
แม่ครัว ซับบักฮุง นะถ้ากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เล็กหน่อยก็หลายคักคุณนะสนั่นอยู่
ผู้ใดเด้บอก
เออจักลูกไผแน่ <laughs> ทางนี้ก็เลือกกันที่แล้วล่ะ
บ่ จะปลาซิวตัวงามๆเนาะ
สอนแบบแลนเอาหลดนะ
บ่อึดบ่ปลา
หลายแห้งครับปลาหลายแห้ง
มันมันสลัดครับ หลายมันมันสลัดว่าหมอหมอ
ใหม่เลย
บอกหน่อยเนาะ
พอดี พอดีเลยเนาะ
ตัวนี้ครับ แก่ข้าวเอ้า
เอาเอาก่อนบานนี้เอาไปดู
เอาไม่เจ้าก่อนเลย ผู้ใหญ่เปิดก่อนเลย
อืมผู้ใหญ่เปิดก่อนเอ้า โอ้แก่ข้าวคักคัก
มาลิ้นดิ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้อง
หนาแรมเดี๋ยววันอะไรกูไปลง
เรียกว่าท่านนี้ท่านนี้ว่าที่บุลงเนี่ยแต่ห้าลงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดนี้เลือกเรียบร้อยพุ่นนะ
จับแล้วกันแล้วแล้ว
จุนพูนอยู่ หยิบขี้ออกได้ครับบัดนี้
มันไปขันที่มันสิแหละ
อืม
เขียงบ่แลนะ
ใส่ขี้ออก
เจ้าบ่เฮาว่าบ่คันนังว่าสิสัวเอาโลดนังว่า
มีผู้กินน้ำอยู่บ่
คอยนี่ล่ะกิน
เบิดก็กินกันว่าจะเห็น
บวงสดพร้อมพุ่นแล้ว
ว่าแต่พร้อมกิน
บีบออกนะครับทีละโตทีละตัว อ่ะนี่ครับเป็นวิธีบีบ
จิตปักจิตแป๊กโหลดมา หลัง
ก็เคียงเบิดออกอย่างเคียง
น้ำยังไร
คั่วเฮา
แล้วน้องเด้
น้องอะไร
น้อง
ล้างออกก่อนนะครับ
ผู้น้องผู้ผู้ พักกระเฉดได้หลายห่ะ
โอ้ยนั่นแหละ
หลายดอกน้องตัวนั้น ตามเบิ่ง
กลางหน้าแหละพักกระเฉดแกหนึ่ง
ขั้นล่างให้สะอาดนะครับพวก
เว้ย
ไอ้พวกเกล็ดพวกขี้มันออกก่อน เห็นบ่
ผู้ซอยผู้ซอยเบบ่มาไก่เลยบ่
อืม
ไปเลย
ไปน่ะพวกเรามันสิมากินเนี่ย
ต่อไปนะครับใส่เกลือ นี่ครับเบิ่งเกลือนี่
เกลือโห้ยลง พอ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  โอ้หัวมันเข้ม
ของแสบอีสาน
เออต้องแสบอีสาน
ออกขึ้นบ่มีน้ำมีนวล
ถ้าถ้าสุกว่าห้ามกินสุกสุกดิบดิบ
มะกอกครับต่อไป
ดิบก็ดิบไปโหลด มันสุกก็สุกไปโหลดเช่นอูปลาซิวน้ำอเจาะ กันดอกว่า
กันดักแล้ว
ภาคนั่นในที่เลย
บีบลงไปนะครับ
บีบไปมันหลายๆโหลด
บีบใส่หลายๆเอาเอาเปลือกกับกับในมันออกแน่
โอ้โหอยากไป
มันก็มีสูตรสีธรรมดา
สีธรรมดา
จะอีขั้นก็อีโบ
สุดแซ่บน้ำส้มมะกอก มะกอกปลาได้บ่แม่นมะกอกกันน้ำของเกษตร
เบิดตัวนี้ของน้ำ
เท่านี้
บ่ไปเอาไว้อยู่เฮือนบ่บอกไว้ว่าสิก้อยปลาซิวเจ้ามาให้
นี่โอ้
โอ้ยตัวนู้นพี่เอา
บ่หลายดอกเจ็ดสิบต้น
ต้องไปจองนี่สมมติ
เอาใหม่ขึ้นเลย มาลินมาลินจับอยู่
ปลาบักนาวนี่แหละ มีบักนาวลงน้ำ สมๆเลย มันผสมมันข้าวเลยมันต้องสมๆอืม
ส้มๆแข็งๆเนาะ
ไม่ได้อีกแล้ว
กอกมะกอก
นี่ก็เป็นตาหยาด
ต่อไป
มักนาวหน่อยหน่อยๆยังโอ้โห
มะนาว
บีบลงเลยเอา
เอาในมันออกก่อน
ละเอียดขนาด ผู้ไทยทำ
โอ้ย
บีบลงไป ครับ
ใจเย็นๆ
น้ำลายน้ำลาย
น้อยหน่อยน้ำหลายหลาย นาว
บักนาวอันนั้นอันเฮาบ่นี่บ้านเฮาบ่บ่แม่นบักนาว
แม่นแม่นบางแนวต้นอยู่หน้าละ
บ่แม่นบักนาวเกษตร
แก่นเลย
เออเผื่อบางบาง
แม่นประมาณนั้น
เข้ามาโอ้
มีมีบักนาวใส่ตำบักหุ่งหรือบ่ ฮะ
ว้า
เอาเพียงเหนียวเรา
ได้เพียงหนึ่ง
มีอยู่กองมาดิ
ตำบักหุ่งเส้นมะกอก นี่อยู่เพียงหนึ่งเอา
เอาพอดีเด้อ
โอ้ยาว
จะเผ็ดเผ็ดเด้อ
ผู้ซอยมันกินบ่ได้
ยาวคือมื้อนั้นเด้อ
ดำสองเดียว
อย่าเฮ็ดคือมื้อนั้นเด้อ ไว้
สองครกก็ได้
ดำสองหกเจ็ดคงบ่เพ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวนี่สองผมเนาะ ไปเฮ็ดคือ มีตัวโตเลยเว้ยตอนนี้
คั่นนะครับ คั่นให้มันเข้ากันเนาะ
เออ
คั่นให้มันสุกแข็งแข็ง
ใส่สมเฮ็ด
สีมันเริ่มออกเริ่มแลนี่
แลนอยู่วะ
ซ้ำหนึ่งเนาะ
ก็จะคั่นหลายติ
บ่ซ้ำนี่เลยมันสิมุนโบด
ปั้นน้ำมันออก
เดี๋ยวมันเหลวหลาย
ปั้นน้ำออกให้มันแข็งแข็ง
เอาจานนี่
นี่ใส่ถาด
อืม
จนสั่น
คั่นจนสั่น
ปลาซิวเผ็ดแขนบ่ได้ปลาซิว
เรียวแขนแล้วเนาะเป็นโตนำ
ผักกระโดนใส่
โคตร
กูแล้วอยู่ในป่าดง
ไปยังอ่ะ
ผักกระโดน
เอ้าคือว่ามาซะวะ
จากแล้วไม่จัง
ไปจนหอดต้นมันจอดรถจอดรถใต้เงามันเหรอ
จอดรถไก่เงากระโดด
มันสิอูนี่นี่น้ำ
บ่นะ
ปลา ข้างหม้อขึ้นบ่
บ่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 
เปิดกระโดดแล้วได้ป่า
ไปจนหอดต้นไม่ยังบ่เก็บมา
สมดี
ไปจักเนาะ
แต่
พอแล้ว
แซ่บเลย
บ่ต้องปรุงหยัง
ไม่ต้องปรุงหยังเลย
เข้มขี้มือกับพ่อเข้มขี้มือแหละ
ว้า
ว่ามัน ซอยน้อย เอาเลยได้
หยังนี่
ยัง พ่อแล้วเช้าน่ะพอดี
ไปแล้วปรุง
ผู้ใดก็ปรุงอยู่ผู้ที่แหละ
ปลุกใหญ่
ออกมานอกตัว
เอามาพี่ตัว
นี่แนวแก่ข้าวน้ำเด้อครับเด้อตัวนี้ น้ำเปล่าเด้อนี่บ่แม่นอีหยังเด้อนี่ เออ นี่ นี่ครับ ลองซิมเบิ่ง
กินเลย
คั่นแล้วไม่ไหมลองซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ
กินนัวๆว่าเป็นสมปลาจอม
อืม เป็นสมๆนัวๆนะครับยังบ่ปรุง คักแห้ง ยังไงครับตำหูเฮาป๊าดพุ่นน่ะ สิกินเบิดบ่บาดนี้
คิดแต่ก้อยปลาซิวบ่ นั่งเอาลูก
เอามือออกลูกเอามือออก
เอาลูก
มือขาดเด้ พุ่นน่ะ
แม่ต้องมึงก็แสบเลยไปโทษบอกอีพ่อ
แต่ยังบ่ยังบ่เหิมกำลังสิเหิมเนาะ
ไล่สดบ่อย่าง
หุงกำลังสิเหิม
ข้างในมัน
มันนั่นเองอันนี้ครับนี่แม่ค้าหน่อยนี่ผู้ที่ตำนะครับนี่ผู้ที่ตำนี่พูดกดมากูนี่ผู้ที่ตำนี่นี่ผู้ที่ตำมะฮงนี่
นี่ว่าคนสิตำ
ผู้ที่ตำมะฮงนี่นี่ตำมะฮงหน่อยนี่
ผักกินกับก็มาแล้วนะครับ ซอยหอมแดงใส่ หัวหอม
หอมบัวหอมหน่อยหอมบัวหอมหน่อยครับเสริม
หัวหอมแห้ง ผักนี่ต้องใส่หลาย
เอ้ยเลย
แซ่บ
ผักเติมผักหอมหน่อย
เสือมักเสือมีปะ
เอ๊ะกระทาง
ๆนี่
ไป
มืออึดผัก
สะระแหน่
ผักปลูกอยู่แถวนี้
สะระแหน่สะระแหน่
พริกรอเก็บมา
อืมแม่นแม่นลูกโดดลูกเดือด โดดเป็นโดดเลยนะ
ก็เห็นหุ่นแล้วจังว่า
อ่ะ พริกนะครับลงไปก่อน
ห้ามห้ามแขกมาถึง
ตัวตัวนี้
ครับครับครับ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ตัวนี้ข้าวคั่วนะครับ
ได้เลย
ข้าวคั่วเฮา สุดยอดครับวันนี้ ซอยจุ ซอยจุปลาซิวมาเด้อ
ประหยัดปากแตกเข้ามาลูก
ครับข้าวคั่วลงไป
ผงนัวผงนัว
ผงนัวครับใส่หลายเสียบหลาย
เอาคุณได้สีเมียงนี่
ใส่น้อยเสียบน้อย
ปลาจักหน่อย
น้ำปลา บ่ใส่บ่เสียบเลย
นอนเห็นไฟสีต่อเล็ก
ผักหอมลงผักหอมลง
นี่ดิ แป้ดิ
หอมใส่
กิน
หลาย
โอ้ก็สุดยอด
ๆแซ่บ กินผัก
หอมกับปลูกเองแถวนี้ปลอดสารพิษ
หลายมันกวับ
ต้น
แม่กุ้งห้อยนาอยู่บ่
โอ้ยก็ห้อยติ
เอากุ้งก็ใส่รถไปยัก
กุ้งใส่
ใส่แล้วนะเพื่อเห็นยัง
สามบาทเลยจังหันเลย
ปูกับโล่งน้ำ
นี่เนี่ยขวด อันตรายกับขวด
สุดยอด
มือมือเฮาอันนั้นมือแล้วลังคาได้อันนั้นหน้า
คำนั้นที่พี่เห็นยังหมังใหม่
ลองเทิงกับ
ทิมได้ทิมได้
ลองเทิงได้นี่
น้องได้น้องลุง
เป็นไงครับ
ลองเทิงลง
โอ้ยขาด
มึงเบิ่ง
บัตรกระปู
ก่อน
เอาบักกอกห้อยนายไง
ฮะ
บัตรกระปูโมจี
เป็นยังไง
สุดยอดสุดยอด
คนแน่
โอ้สุดยอดครับ เอาพ่อใหญ่ซิมเบิ่ง
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่
ใส่พริก
อืมเยี่ยม
สุดยอด กุ้งโห้ยลงไปครับ
ปูน้ำ
โอ้ยหัว
ตำกุ้งก็ได้แกงก็ตำกุ้งอยู่ได้
ท่านพยาบาล
ตำกุ้งก็ได้
ตำหุ้งกับปู ตำหุ้งอยู่ เออพยาบาล
แกน่ะ
ยาก
กินกับตำพริก ตำปู
เดี๋ยวเอาห้อยนายอีกจังหน่อย
โอ้เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้มามาพี่น้อง ให้เขาทำกันเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยว ลองซีมเบิ่งครับว่า สิเป็นอย่างไรนะครับ ลองเบิ่ง
ผักหูเสือผักหูเสือนี่ ผักหูเสือ
รู้จักบ่บุพวกหูเสือ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่นะครับ
นี่นี่
ลองเบิ่ง
นี่ คำใหญ่
ใส่คำใหญ่ๆบนนั้นน่ะ
เอาให้มันต้องต้อง
เอาอยู่วิดีโออยู่จะได้กินน้ำเขาบ่
ตั้งมาพุ่นตี้
สุดยอดครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ผักใส่เพิ่มความขมเข้าไป
กินแบบนี้ไงตรง
อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ฝากพี่น้องซอยกันเด้อครับเด้อ
วิธีกินคือยืนกินเด้อมันแซ่บ